สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะทุกคน แอดมินกลับมาแล้วนะคะ หลังจากไปพักรักษาตัวมานานหลายเดือนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ 3 ของทางช่องหลังจากที่แอดมินได้กลับมานะคะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2565 นะคะ ขอต้อนรับสู่ลินญาพารวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจ ก็มาพบกับแนวทางแรกกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ ก็จะเป็นแนวทางล่างของคนเมืองนักรบนะคะ คุณผู้ชมคะ ท่านให้มาเลขชุด3ตัวเท่านั้นเองค่ะที่ 71 72 แล้วก็ 73 นะคะ คุณผู้ชมคะแนวทางต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของมองล่างขวัญใจมหาชนนะคะ ของแอดกฤษธนกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านก็ได้ให้มาที่ 21 51 71 91 35 37 38 52 62 72 82 แล้วก็ 75 นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะแนวทางต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดเจฟองเบียร์นะคะ ให้เด่น 7 บนล่างมานะคะ ท่านก็ได้ให้มาที่ 71 72 75 เน้นที่ 79 แล้วก็ 079 นะคะ คุณผู้ชมคะแนวทางต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ที่เกี่ยวกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ครบรอบนะคะ 83 ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีตัวเลขดังนี้นะคะ 583 482 83 82 45 ให้เด่น 5 4 นะคะ แล้วก็ 2482 นะคะ คุณผู้ชมคะแนวทางต่อมานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์พีนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางบนมาที่ 76 79 86 แล้วก็ 89 ชุดล่างให้มาที่ 72 79 82 แล้วก็ 89 นะคะ คุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดเหนือนะคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางมาที่ 71 91 72 79 37 38 27 แล้วก็ 28 นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทาง ล่างชุดเดียวของลูกหลวงพ่อโสธรนะคะให้ไว้ที่ 75 นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดเก้นะคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางชุดบนแล้วก็ล่างมานะคะชุดเต็มบนท่านให้ไว้ที่789 456นะคะแล้วก็เลขชุด2ตัวท่านให้ไว้ที่74 75 76 84 85 86 94 95แล้วก็96นะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ชุดล่างของท่านให้ ตัวเลขเด่นไว้ที่345นะคะเลขชุด2ตัวให้ไว้ที่78 73 74 75 83 84แล้วก็85นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์พสุดพารวยนะคะซึ่งท่านก็ได้ให้ชุดเด่นล่างมาที่7แล้วก็8นะคะเลขชุด2ตัวท่านอยู่ไว้ที่59 50 55 69 71 75 80แล้วก็85นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ไฮไลท์เน้นเอาไว้ที่71 75แล้วก็85นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดนานานะคะซึ่งท่านก็ได้ให้แนวทางชุดบนเอาไว้แค่ชุดเดียวนะคะที่937แล้วก็เลขชุด2ตัวให้ไว้ที่93 37แล้วก็79นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะคะให้ไว้ที่เด่น7รอง8นะคะ เด่น7ให้ไว้ที่71 72 76เด่น8ให้ไว้ที่82 85แล้วก็86นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดนางฟ้านะคะซึ่งท่านก็ได้ให้ชุดคู่โต๊ดบนล่างนะคะมาที่17 18 19 27 28 29 37 38แล้วก็39นะคะคุณผู้ชมคะ แนวทางต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางของวิ่งหาความสำเร็จนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งท่านก็ได้ให้ชุดสรุปบนล่างมานะคะที่328 338ชุด2ตัวให้ไว้ที่28แล้วก็38ชุดล่างนะคะให้มาที่คู่เดียวเน้นๆเลยนะคะที่39นะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์แล้วก็สำนักใดนะคะก็นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยกันทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ